สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาผักอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ วอเตอร์เครส ค่ะ วิธีการปลูกง่ายนิดเดียวนะคะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่า วอเตอร์เครส นี้ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ
วอเตอร์เครสนะคะจัดเป็นผักนะคะที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ทั้งใยอาหารวิตามินแร่ธาตุและที่สำคัญนะคะ สารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน K วิตามิน C วิตามิน A วิตามิน E วิตามิน B6 ไทอามีนนะคะ ไรโบฟลาวินค่ะ แร่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสนะคะ ในปริมาณที่เยอะนะคะ พอกับร่างกายของเราต้องการนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูสรรพคุณโดยย่อๆกันนะคะของ วอเตอร์เครส ว่ามีอะไรมั่งนะคะ 1 ค่ะ ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งนะคะ มีงานวิจัยระบุว่าสารสำคัญในตระกูลของกระหล่ำมีฤทธิ์ป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะ การกินผักตระกูลนี้มากๆ ก็มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะอาหารมากถึง 3 เท่าเลยก็ว่าได้ค่ะ สารสำคัญนะคะที่มีในวอเตอร์เครสก็คือโฟลาเฟนนะคะ มีประโยชน์ต่อการป้องกันและรักษาโรคมะเร็ง จัดเป็นสารประกอบที่มีกำมะถันทำให้ผักตระกูลนี้นะคะ มีรสขมมีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่กระจายของมะเร็งนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ลดระดับความดันโลหิตสูงค่ะสำหรับคนที่ได้รับแร่ธาตุนะคะ แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียมในการกินอาหารที่ไม่เพียงพอ ไม่พอเหมาะ มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ วอเตอร์เครสมีแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกายครบทั้ง 3 ชนิดนะคะ ที่สามารถป้องกันโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ 3 นะคะ บำรุงกระดูกให้แข็งแรงค่ะ การที่เรากินอาหารนะคะ โดยเฉพาะวอเตอร์เครสเข้าไปเนี่ย มันจะอุดมไปด้วยวิตามิน K นะคะ ซึ่งเพียงพอนะคะ จะทำให้กระดูกของเรานั้นแข็งแรงค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะ ก็ให้กินวอเตอร์เครสเพียงวันละ 1 ถ้วยนะคะ จะช่วยได้รับวิตามิน K ที่เหมาะสมค่ะ เพียงพอนะคะ ต่อความต้องการในแต่ละวันนะคะ ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาความแข็งแรงของกระดูกได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้โรคนี้เป็นโรคยอดฮิตของคนไทย พอๆกับความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ ก็คือโรคเบาหวานค่ะ วอเตอร์เครสนะคะ เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระนะคะกรดนะคะ อัลฟาไลโปอิกนะคะ ที่สามารถช่วยลดระดับกลูโคสนะคะ เพิ่มอินซูลินค่ะ ป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันในผู้ป่วยเบาหวานได้นะคะ และป้องกันความเสียหายของระบบประสาทในผู้ป่วยเบาหวานได้ค่ะ ซึ่งมีผลงานวิจัยรองรับนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ สารไนเตรตนะคะ ในผักวอเตอร์เกรสนะคะ วอเตอร์เกรสบีทรูทและผักใบเขียวนะคะ มีสารไนเตรตในอาหารสูงมาก มีผลดีต่อสุขภาพ สามารถดันโลหิต ลดปริมาณออกซิเจน นักกีฬาต้องการในการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้เราออกกำลังกายได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสรรพคุณนะคะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่านะคะ วิธีปลูกอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันค่ะ
ผักวอเตอร์เกรสนะคะ เราเลือกก้านที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโตแล้วนะ ตัดออกมาเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็จะเอาไปกินนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเหลือไว้ตัดตรงนี้ไปกินนะ แล้วเหลือไว้ประมาณ2อันนะคะ2หรือ1อันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปปักชำกันค่ะ เรามาเตรียมนะคะสำหรับนั่นก่อนนะคะ เราก็จะตัดกันนะคะ ด้านบนเราเหลือไปรับประทานนะคะ ส่วนด้านนี้เราก็ไปปักชำกันดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เอากิ่งวอเตอร์เกรสปักลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 7 วันนะคะ วอเตอร์ต้นอ่อนใบอ่อนก็จะเริ่มแตกออกมานะคะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็จะได้วอเตอร์เกรสที่สวยงามนะคะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะสำหรับการปลูกวอเตอร์เกรสและประโยชน์นะคะ แบบนี้นะคะไม่ควรที่จะพลาดเลยนะคะ ที่จะปลูกหลังบ้านของทุกคนนะคะ และที่สำคัญมันปลูกง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเริ่มสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ